ESL Free Class นะคะที่มีคุณครูชาวอเมริกันนะคะที่มาช่วยสอนในเรื่องของ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมมี่ศรีอีสานค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิมมี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องพิมพ์จัดทำขึ้นมานะคะ จากประสบการณ์โดยตรงของน้องพิมพ์เองค่ะมาแนะนำหรือว่าบอกต่อนะคะ ในสิ่งที่น้องพิมพ์เคยได้ลองทำมาแล้วนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อาศัยอยู่ที่ประเทศอเมริกาณตอนนี้นะคะ และกำลังที่จะเตรียมตัวสอบสัญชาติอเมริกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าอเมริกันซิติเซ่นค่ะทุกท่าน ลองมาฟังคลิปวิดีโอคลิปนี้ของพิมพ์นะคะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทำให้พี่ๆทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอบสัญชาติได้ด้วยล่ะค่ะ ในการสอบสัญชาติอเมริกันนะคะ ก็จะมีการทดสอบในเรื่องของการอ่านค่ะ ทดสอบในเรื่องของการเขียน และก็ทดสอบนะคะ Civic Test นะคะ 100 ข้อนะคะ ซึ่ง 100 ข้อนี้นะคะ ก็แบ่งแยกออกไปเป็นในเรื่องของประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกา และก็ในเรื่องของภูมิศาสตร์ หรือว่าแผนที่ต่างๆนะคะ ใน 100 ข้อนะคะ และอีกอย่างก็คือดูในเรื่องของทักษะนะคะ การพูดการสื่อสารในด้านภาษาอังกฤษนะคะ ว่าเรามีพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะผ่านเป็นอเมริกันซิติเซ่นได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะในการเตรียมตัวก็คือนะคะ หลังจากที่เราส่งเอกสารไปแล้วนะคะเราก็มาเตรียมตัวที่จะอ่านแนวข้อสอบค่ะทุกท่านคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเราจะต้องหาแนวข้อสอบเพื่อที่จะมาอ่านเพื่อที่จะจำให้ได้ใน 100 ข้อ แล้วก็ฝึกการเขียนนะคะ การอ่านให้คล่องนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการสอบจริงนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องพิมพ์จะแนะนำค่ะ เว็บไซต์นะคะ และก็นอกเหนือจากเว็บไซต์แล้วมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ที่ช่วยเราในเรื่องของการเตรียมตัวสอบได้มากที่สุดเลยละค่ะ วันนี้น้องพิมพ์จะมาแนะนำให้ฟังนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะหาข้อสอบนะคะ เราก็ไปที่เว็บไซต์กลางของเขาเลยนะคะ นั่นชื่อว่านะคะ USCIS เว็บไซต์นะคะ USCIS เว็บไซต์ค่ะทุกท่านคะ เป็นเว็บไซต์นะคะที่ มีแนวข้อสอบให้นะคะ แล้วก็มีใบสมัคร มีค่าใช้จ่าย มีที่อยู่ในการส่งรายละเอียดทุกอย่างอยู่ที่เว็บไซต์เว็บกลางตรงนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลดูนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการข้อสอบค่ะสำหรับช่องทางอันที่2นะคะ นั่นก็คือ YouTube Channel ค่ะทุกคนคะเราสามารถนะคะ search หาทุกสิ่งทุกอย่างได้ในช่องทางนี้เลยนะคะ เพียงแค่เรา search ให้ถูกต้องตาม keyword ที่เราต้องการนะคะ และข้อดีของการฟังผ่าน YouTube นะคะทุกท่านคะถึงแม้ว่าเราจะทำงานบ้านอยู่เราก็เปิดฟังไว้ไปเรื่อยๆนะคะ ฟังหลายๆรอบค่ะ นี่เป็นเทคนิคจากตัวของน้องพิมพ์เองนะคะ แล้วเราก็จะได้จำนะคะ ข้อสอบนะคะ 100 ข้อนั้นได้นะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน และช่องทางอันที่ 3 ค่ะ เรา search ไปที่เพจนะคะ เพจคนไทยในอเมริกาค่ะ เพจนี้นะคะจะมีนะคะในเรื่องของรุ่นพี่นะคะที่ทำการแปลข้อสอบค่ะเป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะมาทำความเข้าใจในคำศัพท์ต่างๆนะคะ รุ่นพี่นะคะได้ทำการแปลไว้แล้วนะคะ และก็เอามาแบ่งปันให้กับรุ่นน้องนะคะ เราก็เข้าไปนะคะขอข้อมูลจากตรงนั้นกับพี่ได้นะคะปริ้นออกมาแล้วก็มาเปรียบเทียบนะคะ ฝึกความจำในคำศัพท์ต่างๆด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่เราช่วยเราในการเตรียมตัวในการสอบ Citizen ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นข้อสอบภาษาไทยนะคะ แต่ในวันที่สอบจริงค่ะ ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะคะ ดังนั้นแล้วทุกคนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ นอกจาก 3 ข้อนะคะที่น้องพิมพ์ได้เล่าคร่าวๆในเบื้องต้นแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งข้อค่ะ ที่เป็นตัวช่วยได้ดีมากๆที่สุดนะคะสำหรับณตอนนี้ค่ะน้องพิมพ์ก็กำลังอยู่ในโปรแกรมตัวนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือการเรียนผ่านออนไลน์ค่ะ ทุกคนคะเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบสัญชาติอเมริกันนะคะ ลองใช้ตัวเลือกตัวนี้ดูกับน้องพิมพ์นะคะ น้องพิมพ์ลองดูแล้วรู้สึกว่านะคะได้ผลแล้วก็ได้ความรู้นะคะ ก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ พี่ๆทุกคนสามารถ search เข้าไปที่ Google นะคะ search คำว่า ESL class near me ใช้คำนี้เลยค่ะ แบบสั้นๆ ง่ายๆ ESL class near me นะคะ near me ก็คือบริเวณใกล้ๆฉันนะคะ พี่ๆ คนไหนเพื่อนๆ คนไหนที่อาศัยอยู่อเมริกา ไม่ว่าจะอยู่รัฐไหนหรือพื้นที่ไหนก็ตามนะคะ ลองเข้าไปที่ Google แล้ว search คำที่น้องพิมพ์ว่านี้ดูนะคะ ก็จะมีนะคะข้อความขึ้นมานะคะ มีโรงเรียนนะคะที่เป็น ESL Free Class นะคะ นั่นก็คือ เป็นโรงเรียนที่เขาสอนฟรีนะคะทุกคนค่ะ เป็นโรงเรียนที่เขาอาสาที่จะช่วยนะคะ ช่วยคนที่อาศัยอยู่อเมริกาที่เป็นสองภาษาอย่างพวกเรานะคะ ในการสอบสัญชาติให้ผ่านนะคะ หรือแม้กระทั่งค่ะ การเตรียมเอกสารค่ะทุกคนคะ เราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เรายังต้องมีเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ทางโรงเรียนนี้ค่ะ สอนฟรีค่ะทุกท่านคะ ลองขอคำแนะนำคำปรึกษาจากทาง ESL Free Class ได้นะคะ search ตามที่น้องพิมพ์นะคะบอกแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมี โรงเรียนที่ใกล้นะคะบ้านที่สุดนะคะ แล้วลองโทรเข้าไปค่ะ ติดต่อนะคะ สอบถามดูว่ามี คุณครูท่านไหนที่ยังว่างนะคะ ที่จะ รับนักเรียนเพิ่มไหมที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการเตรียมตัวสอบสัญชาติแบบนี้นะคะ ก็จะได้มีคนช่วยเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะก็จะได้ไปเรียนในห้องเรียนใช่ไหมคะ แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะก็เป็นออนไลน์หมดนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้คุณครูนะคะที่จะมาสอนในเรื่องของ การเตรียมตัวสอบมาติวข้อสอบนะคะ พูดง่ายๆก็คือมาแนะแนวมาติวข้อสอบให้เรานะคะ เราก็เรียนออนไลน์ค่ะทุกท่านคะ ตอนนี้นะคะน้องพิมพ์ก็เรียนผ่านซูมกับคุณครูท่านหนึ่งอยู่นะคะ ที่เป็นเจ้าของภาษาเองและก็เป็น คนอเมริกันนะคะที่เกษียณแล้วค่ะ เขาก็นะคะสละเวลาของเขาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือนะคะ คนนะคะสองภาษาอย่างเราให้สอบสัญชาติอเมริกันให้ผ่านนะคะ ซึ่งพิมพ์คิดว่าเป็นการเสียสละและก็เป็นอะไรที่ดีต่อสังคมมากๆเลยล่ะค่ะ นอกจากที่เราได้ ครูเพื่อที่จะมาติวแนวข้อสอบเราแล้วนะคะ เรายังได้เป็นการเรียนรู้ภาษาไปในตัว เป็นการฝึกภาษาไปในตัวด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วช่องทางนี้เหมาะสำหรับพี่ๆทุกท่านที่กำลังเตรียมสอบกันเลยล่ะค่ะ ก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะที่ บอกมาว่าก็สามารถเรียนรู้เองได้นะคะ จดจำข้อสอบ100ข้อได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่สำหรับพิมพ์นะคะที่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษมากนักนะคะ คิดว่าการที่มีครูมาแนะนำหรือว่าติวข้อสอบให้แบบนี้นะคะ เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยพิมพ์ได้เยอะมากๆเลยแหละค่ะ สรุปวิดีโอแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ในการเตรียมตัวสอบสัญชาติอเมริกัน หรือว่าการสอบซิติเซ่นนะคะ ทุกท่านนะคะสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ แนวข้อสอบผ่านเว็บไซต์ USCIS นะคะ และก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมผ่าน YouTube Channel ค่ะ และนอกจากนั้นก็เป็นเพจนะคะ เพื่อนคนไทยด้วยกันนะคะ ที่ได้ทำการแปลภาษามาแล้วนะคะและก็อันสุดท้ายนะคะที่น้องพิมพ์เอามาแนะนำใจความของวิดีโอในวันนี้ก็คือนะคะ search ESL Free Class นะคะที่มีคุณครูชาวอเมริกันนะคะที่มาช่วยสอนในเรื่องของแนะแนวข้อสอบนะคะทดสอบทักษะการอ่านการเขียนของเรานะคะ ช่วยติวให้เราเป็นอย่างดีเลยละค่ะ ลองเอาเทคนิค 4 ข้อนี้ไปลองทำดูนะคะ พิมพ์หวังว่านะคะทุกคนจะต้องสอบผ่านกันแน่ ๆ เลยละค่ะ สุดท้ายคลิปก่อนลาจากกันไปนะคะ ก็ฝากกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่กำลังเตรียมตัวสอบสัญชาติอเมริกัน หรือสอบซิติเซ่นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านไปอย่างง่ายดายเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนานๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ